สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะที่มันสืบเนื่องจากมังงะวันพีชในตอนล่าสุด ที่เราจะได้เห็นนะว่าในมังงะวันพีชในตอนล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกิในตอนที่เขานั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้ลืมตาดูโลก ซึ่งในฉากนั้นนั่นคือฉากที่โลกิเขานั้นน่าสงสารและก็เป็นเรื่องราวที่มันดราม่ามากนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่โลกินั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยแม่ของเขานั้นก็ไม่ยอมรับโลกิ แล้วก็โยนโลกิไปที่ Underworld แถมเธอนะฮะยังได้สั่งให้ทหารนั้นจัดการโลกิด้วย แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าโลกิเขานั้นมีชีวิตรอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นประเด็นที่เราจะได้มีการมาคุยและก็วิเคราะห์กันในวันนี้นะฮะ ว่าการที่เจ้าชายโลกิเขานั้นรอดตายในตอนที่เขานั้นเกิดขึ้นมาถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกโยนตกลงไปที่ Underworld เรื่องราวพวกนี้จะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่ความสามารถและก็พลังโลกิ ที่ก่อนหน้านี้โลกิเนี่ยเขานั้นมั่นใจนะว่าความสามารถและก็พลังของเขาสามารถเอาชนะอัศวินเทพได้ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่สามารถอธิบายได้นะฮะว่าความสามารถและก็พลังของเขาเนี่ยมันคือพลังอะไรและก็มีความสามารถแบบไหน เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดโลกิในตอนที่เขานั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกโยนไปที่ Underworld เนี่ยถ้าเกิดเป็นเด็กทารกธรรมดายังไงก็ต้องตายใช่ไหมฮะ เพราะว่าระยะความสูงที่เขานั้นตกลงมาเนี่ยมันพอๆกับที่กาบันเขานั้นตกลงมาก่อนหน้านี้แต่ว่าก่อนหน้านี้กาบันนะฮะเขานั้นตกลงมาโดยที่มีชอปเปอร์ใช้ร่างกาดพลอยนั้นรับแรงกระแทกเอาไว้ แต่ว่าล่าสุดเจ้าชายโลกิเขานั้นตกลงมาด้วยร่างเด็กทารกแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ตายแถมในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีสัตว์ร้ายที่ Underworld ปรากฏตัวขึ้นมาแต่ว่าโลกิเขานั้นก็ได้จัดการมาแล้วก็ปีนกลับขึ้นไปใช่ไหมฮะซึ่งนั่นคือประเด็นที่น่าสนใจนะโลกิทำไมเขาถึงมีความสามารถที่มันแข็งแกร่งตั้งแต่เกิดเพราะว่าความแข็งแกร่งของโลกิเนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดที่ว่าเขานะฮะตกลงมาสูงขนาดนั้นก็ยังไม่ตายสามารถจัดการสัตว์ร้ายได้ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดโลกิเนี่ยเขานั้นสามารถปีนต้นไม้ดำกลับไปนะฮะทั้งๆที่เขานั้นเพิ่งเกิดมาด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นก็น่าคิดนะว่าโลกิทำไมเขานั้นถึงได้มีความสามารถและพลังขนาดนั้น หรือว่ามันจะมาจากความสามารถดวงตาโลกิที่เขานั้นมีดวงตาที่มันเหมือนกับปีศาจอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่โลกิเขานั้นจะไม่สามารถอธิบายได้นะว่าความสามารถและก็พลังของเขาเนี่ยมันคืออะไรและก็เป็นพลังแบบไหน เพราะว่าด้วยความที่ว่าโลกิเขานั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถดวงตาของเขาเนี่ยมันคืออะไรและก็เป็นพลังแบบไหนเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าจนถึงตอนนี้ในโลกวันพีชเราก็ยังไม่เคยเห็นใครที่มีความสามารถดวงตาเหมือนกับโลกิและก็ทำให้คนคนนั้นได้มีความแข็งแกร่งเหมือนกับโลกิเลยนะฮะ เพราะว่านี่ก็อาจจะเป็นความสามารถดวงตานะฮะที่มันเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าในโลกวันพีชนี่ก็จะมีเผ่าพันธุ์พิเศษนะฮะอย่างเช่นคิงที่มีความสามารถปีกแล้วก็เปลวไฟ แล้วก็ที่มันมีความคล้ายคลึงกันหน่อยเนี่ยนั่นก็คือพุดดิ้งที่มีความสามารถและก็พลังเผ่าสามตา เพราะฉะนั้นความสามารถและก็พลังโลกิมันก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับเผ่าสามตานะฮะที่มันมีความสามารถและก็พลังที่มันซ่อนไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจนะฮะเพราะว่าความสามารถดวงตาของโลกิมันก็อาจจะเป็นสายเลือดเผ่าพันธุ์คนยักษ์โบราณซึ่งมันอาจจะเป็นคนยักษ์โบราณในอดีตที่มันมีดวงตาเหมือนกับโลกิอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าในโลกวันพีซในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะได้มีการเชื่อมโยงไปสู่อดีตมากมายนะฮะ แถมมันยังมีเรื่องราวพาติคาเล่ที่เราจะได้เห็นนะว่าในตอนท้ายโลกิเนี่ยเขานั้นได้เข้าร่วมกับพวกลูฟี่ในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ซึ่งในภาพนั้นโลกิเขานั้นมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าโลกิเขานั้นเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกลูฟี่อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นความสามารถและพลังโลกิมันก็อาจจะเป็นความสามารถและพลังที่มันเป็นความสามารถเดียวกันกับคนยักษ์โบราณนะฮะที่ยักษ์ตนนั้นอาจจะเคยต่อสู้ร่วมกับเจ้าบอยในอดีตซึ่งเขานั้นคือยักษ์ที่แข็งแกร่งและแถมเขาเนี่ยก็อาจจะสืบสายเลือดเดียวกันกับเจ้าบอยในอดีตนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะที่เอลบาฟมันมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดนี่คือกษัตริย์เนี่ยจะได้แต่งงานกับสายเลือดบริสุทธิ์จากคนยักษ์ที่มีสายเลือดจากเอลบาฟเท่านั้น ซึ่งนั่นคือประเด็นที่มันน่าแปลกใจนะว่าทำไมเหล่าคนยักษ์ถึงได้ต้องมีธรรมเนียมการปฏิบัติแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวที่เอลบาฟมันได้มีการสืบทอดผลปีศาจต้องห้ามในตำนานซึ่งว่ากันว่ามันคือความสามารถเทพดวงอาทิตย์ และนั่นก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่กษัตริย์จากเอลบาฟจะต้องมีสายเลือดที่บริสุทธิ์เพราะว่าพวกเขาต้องรักษาสายเลือดที่บริสุทธิ์ของจอบาคนก่อนเอาไว้เพื่อที่จะทำให้หลังจากนั้นเนี่ยราชวงศ์ที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ของจอบาคนก่อนนะฮะจะได้สืบทอดความสามารถและกำลังผลปีศาจในตำนานซึ่งมันเหมือนกับจอบาคนก่อนที่เป็นคนยักษ์ที่มีความสามารถในการและก็มีความสามารถที่แข็งแกร่ง และจอบาคนก่อนเนี่ยเขาในอาจจะมีความสามารถดวงตาที่มันเหมือนกับโลกิในปัจจุบันก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งความสามารถดวงตาโลกิเนี่ยเมื่อบวกกับสายเลือดบริสุทธิ์คนยักษ์มันก็เลยทำให้เขานั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งเพราะว่านอกจากที่โลกินั้นตกลงมาแล้วไม่ตายเนี่ยโลกิเนี่ยยังสามารถจัดการสัตว์ร้ายโดยที่เขาใช้กำลังแล้วก็ไม่ได้ใช้ฮาคิราชันนะฮะเพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่าสัตว์ร้ายตัวนั้นเนี่ยมีเลือดมีบาดแผลแล้วก็นอนบนพื้น ซึ่งมันไม่ใช่การที่โลกิเขานั้นใช้ฮาคิราชันแล้วก็ทำให้มันสลบใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าการที่โลกิเขานั้นถูกปูเรื่องราวเกี่ยวกับดวงตามาขนาดนี้เนี่ยดวงตาของโลกิมันก็น่าจะมีพลังแฝงที่มันมากกว่านี้ เพราะว่าดวงตาโลกิมันอาจจะไปเสริมความสามารถที่ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้ฮาคิและใช้พลังฮาคิได้ไวขึ้น เพราะว่าตั้งแต่เด็กโลกิเขานั้นก็ได้ปิดตาไว้แต่ว่าเขานะฮะก็ยังรับรู้แล้วก็สัมผัสได้เหมือนกับว่าเขานั้นมองเห็นปกติเพราะฉะนั้นฮาคิสังเกตของโลกิเนี่ยมันก็น่าจะมีความแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมฮะ และก่อนหน้านี้กาบานนี้ก็ได้บอกลูฟี่เกี่ยวกับความสามารถฮาคิราชันเพื่อใช้มาในการจัดการเหล่าอัศวินเทพเพราะว่าเหล่าอัศวินเทพนั้นไม่ได้เป็นอมตะ เพราะฉะนั้นการที่โลกินั้นมั่นใจขนาดนี้เนี่ยหนึ่งเลยนั่นคือโลกิเขาน่าจะมีฮาคิราชันที่แม่งแข็งแกร่งจะสามารถจัดการอัศวินเทพได้ หรือไม่ก็คือข้อ2เนี่ยนั่นคือดวงตาโลกิมันมีพลังที่มันซ่อนไว้ ซึ่งมันทำให้โลกิเขานั้นสามารถใช้พลังนั้นในการจัดการอัศวินเทพได้เหมือนกับการใช้ฮาคิราชันอะไรแบบนี้นะฮะ หรือแม้กระทั่งโลกิเขาน่าจะสามารถประสานพลังฮาคิเพื่อใช้ร่วมกับพลังดวงตาของเขาจนทำให้เขานั้นมั่นใจนะว่าเขาเนี่ยสามารถจัดการเหล่าอสูรเทพได้แน่นอน เพราะว่าขณะตอนเกิดขึ้นมาเนี่ยโลกิเนี่ยยังมีความสามารถและก็พลังขนาดนั้น เพราะฉะนั้นโลกิในตอนโตเนี่ยความสามารถร่างกายและก็ดวงตาของเขา มันก็ต้องพัฒนาขึ้นจนมันแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยความสามารถพลังและก็ดวงตาโลกิมันจะมีความลับพลังที่มันโหดและโกงขนาดไหน ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคในนี้ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ